ตอนแรกเนี่ยนะคะ เพราะว่าได้รับโจทย์ใหม่มาจะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของ people development
อยากได้ เอ๊ะ ว่าคนที่มีประสบการณ์อย่างเงี้ยค่ะ เขาเคยทำกันมายังไง แล้วเขา success เราก็อยากเอากลับไป apply ใช้ในองค์กรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบทุก session เลยค่ะ <laughs> รู้สึกเวลาผ่านไปไวมาก
หลักสูตรทันสมัยนะคะ ในเวิร์กช็อปมันก็มีการแลกเปลี่ยนกระตุ้นให้คิด
อย่างตัวโอเองเนี่ยโอจะได้ angle ใหม่ที่เรารับฟังมาจากที่อื่น อะไรที่ทำแล้ว work หรือไม่ work เนี่ย หรือว่ามันมีบิดนิดเดียวเนี่ย มันได้ inspiration ใหม่ๆค่ะ เป็นไอเดียดี เป็น tools ที่เป็น extra tool ที่ดีค่ะ
ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ลงเลยคุ้มแน่นอน ได้กลับไปแน่นอนค่ะ
สำหรับหลักสูตร PLUS ของเรานะคะ ก็ออกแบบเพื่อให้เรามีเรื่องราวของการเรียนรู้นะคะ ที่เป็นการบริหารองค์กรยุคใหม่ค่ะ เรียนรู้จากองค์กรรุ่นใหม่ เรียนรู้จากองค์กรที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในยุคของการบริหารองค์กรภายใต้ Disruption World และการเรียนของเรานะคะ ไม่ใช่แค่เรียนได้แต่คอนเซปต์ค่ะ เราเรียนจริงทำจริง ฝึกจริงนะคะ รวมทั้งมีเรื่องของการที่คุณจะได้ insight ได้คำตอบจากคนที่ผ่านประสบการณ์การลงภาคสนามมาอย่างแท้จริงค่ะ จบจากหลักสูตรนี้แล้ว คุณสามารถนำกลับไปใช้ได้จริงค่ะ ไม่อยากให้ใครพลาดหลักสูตรนี้เลยนะคะ แล้วพบกันใน PLUS ค่ะ